ใช้ไม่ได้ครับ มันใช้ไม่ได้ผมก็เลย
อ่าฮะ อ่า
ลบทิ้งไป
อ่าครับผม
ครับ
อ่ะงั้นไปได้แล้วไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสตาฟ มีมีมีอะไรเรียกผมนะครับสตาฟ
ครับผม
ครับ
ไม่เอาไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยสตาฟแม่งเช็คกูทั้งเครื่องเลยเย็ดแม่
เจอปะเพื่อนเจอปะ
เจอปะ
ไม่เจอส้นตีนอะไรเลย มันเจอมึงรู้ป่ะมันเจออะไร มันเจอตัวซ่อน Task Manager อะ
แล้วครับ
ไอ้นะ
แจ้งแบนนะ
มันเจอ
ว่าไงนะ
ทนาย
มันเจอตัวซ่อน Task Manager อะ
เป็นว่าไง
มันบอกไอ้เหี้ยมันไม่ใช่โปรแกรมโปรไอ้เหี้ยมันเป็นอ่า
ทางคอมนะ
นี่ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมว่า ทำไม สตาฟ ทู เค เช็คผมไม่เจอแล้วหมัดผมจม และตัวผมหน่วงนะครับ มีคนร้องเยอะมาก มีคนไปแจ้งแบนผมด้วย แต่ก็โดน สตาฟ ทู เค เช็คไม่เจอนะครับ ลุมเช็คผม ประมาณ สี่ห้า คนก็ยังไงก็เช็คไม่เจอนะครับ เช็คผมเป็นชั่วโมง รู้ไหมครับว่าผมใช้ตัวไหนไป แป๊บนะ แต่ผมให้ดู คือเป็นตัวนี้เลยครับ ที่ผมใช้แล้วหมัดจมๆ ไม่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ ไม่ขึ้นหรอกในที่สตาฟด้วย เป็นตัวนี้เลยครับ ตัวหน่วง คือหมัดจมมากๆครับ โดนร้องวันหนึ่งผมโดนร้องประมาณ โอ้ หลายรอบอะเยอะอะ เยอะมากๆครับ ถ้าสนใจก็ สี่ร้อย บาทครับ คุ้มแน่ เช็คไม่เจอแน่นอนครับ ดูเอาแล้วกัน ผมไม่พูดเยอะแล้วกัน เออ ผมขายเอามา เอามาขายให้ทุกคนอะ เอาความจริงผมจะเก็บไว้ ใช้เองก็ได้นะ แต่ว่าแบบอยากแบ่งปันไงครับ ผมอยากแบ่งปันไง โอเค ถ้าสนใจก็นี่ครับ ลิงก์ใต้ล่างเลย ลิงก์เว็บ ไปแล้วครับ มันไม่ดักหรอก มันไม่ได้รัน อี เอ็กซ์ อี
อะไรอะพี่เหมือนซีรีดักไม่ได้อะ มึงเห็นค่าข้างในไหม ซี เอ็ม ดี เออ
เขาปิดคอมแป๊บนึงนะ
โอเค
เขาโทรไป
ได้
โอ้ อู้ทำไมมันรั่วก่อน
ผมว่าจมเกิน